สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์น้องพลอยนิชานะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องพลอยนิชานะครับ เราก็ไปเตรียมเค้กมาไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเค้กน้องพลอยกันนะครับว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือเค้กของน้องพลอยนิชานะครับ ตอนนี้เราก็ปักเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะไปเซอร์ไพรส์น้องพลอยนะครับ นะครับน้องพลอยกำลังจะเดินมาแล้วนะครับ เดินมาแล้วนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอเอาอธิษฐาน อธิษฐานก่อนให้หนูแข็งแรง อ่ะเปล่า
หนูขอ หนู หนูขอ และแม่พ่อค่ะ
เสียหายแล้ว
วันนี้เราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ